ครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับต้อนรับเข้าสู่สวนวิมานดินฟาร์มนะครับก็ห่างหายกันไปสามวันนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมติดงานนะครับ คือผมไปขายของงานนะครับ ในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยครับทั้ง ทั้งปีนะครับหนึ่งหนึ่งปีนะครับจะมีงานประจำปีสองครั้งนะครับก็เป็นงานนพพระเล่นเพลงนะครับแล้วก็งานกล้วยไข่เมืองกำแพงนะครับ ก็ สำหรับงานนพพระก็จะมีช่วงเนี้ยครับช่วงเดือน มกราถึงมีนาประมาณเนี้ยครับที่เขาจะจัดนะครับก็จะ มีเก้าวันนะครับในปีนี้จัดเดือนกุมภานะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบสี่นะครับใคร อยากมาเที่ยวก็มาได้นะครับที่บริเวณลานโพนะครับลานโพกำแพงเพชรนะครับในเมืองนะครับ ก็ งานไม่มีกลางคืนนะครับไม่มีคอนเสิร์ตนะครับก็มีแต่การ แบบ ซื้อขายนะครับก็เป็นแบบตลาดอย่างเงี้ยครับตลาดซื้อของขายของพวกแม่ค้าก็มา ตั้งบูธขายของอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีการละเล่นนะครับมากมายนะครับของกินนะครับจะเยอะมากนะครับของกินนะครับ ก็ คือเหมือนเหมือนตลาดของกินนะครับของกินเยอะมากแต่ของผมเนี่ยขายเป็นเสื้อผ้านะครับ มาอุดหนุนกันได้นะครับเป็นเสื้อคอกระเช้าเสื้อผ้าฝ้ายเสื้อหม้อห้อมอะไรพวกเนี้ยครับ ของผมจะอยู่ในโซนวัฒนธรรมนะครับข้างหน้างานหนึ่งที่นะครับโอท็อปหนึ่งที่นะครับแล้วก็บูธอำเภอหนึ่งที่นะครับใครสนใจก็มาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตลูกห่านน้อยนะครับที่ออกมานะครับ ตอนนี้โตแล้วผมก็จะส่งมอบแล้วนะครับให้กับลูกค้าไม่รู้ว่าเขาจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับแต่ตอนนั้นที่เขาถามมาเขาบอกเขาจะเอานะครับแต่ผมบอกว่ารอโตสักหนึ่งสัปดาห์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าห่านหนึ่งสัปดาห์เนี่ยโตขนาดไหนนะครับ ตอนนี้นะครับ ฝนตกนะครับที่บ้านผมตกสามสามวันแล้วน่าจะน่าจะสองวันนะครับสองวันละ เมื่อวานนะครับตั้งแต่เมื่อวันก่อนตอนเย็นนะครับเมื่อวานแล้วก็วันนี้ครับวันนี้ตกอีกแล้วนะครับตอนเช้าเนี่ยชุ่มชื้นกันเลยทีเดียวนะครับดินนี่อ่อนหมดเลยนะครับ นี่ครับก็ยังดีนะครับตกแบบนี้แต่ว่า กลัวอย่างเดียวคือกลัวลมนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับข้ามมาเนี่ยครับต้นไม้นี่เขียวเลยนะครับชะอมก็แตกยอดนะครับ นี่ครับชะอมต้นไม้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูน้องควายกันก่อนตอนนี้กลางร่มนะครับกลางร่มกลางร่มมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับเพื่อนๆดู ก็มีหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่าลงคลิปหรือเปล่านะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับก็เวลาผมไปขายของนะผมจะกลับค่ำนะครับไปตั้งแต่เช้าเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จก็อาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปนะครับ แล้วกลับมาก็นู่นนะครับสองสามทุ่มนะครับสามทุ่มกว่านะครับ ก็กลับมาให้อาหารเด็กๆต่อนะครับ สำหรับควายก็ขังไว้นะครับเอาฟางมาให้กินนะครับ นี่ครับ กินฟางไปก่อนนะครับช่วงนี้ต้องหาเงินนะครับ ก็ไปขาย ขายงานนี่ประมาณเก้าวันนะครับก็เสร็จเดี๋ยวค่อยมาทำงานฟาร์มต่อนะครับ มาเที่ยวมาชมมาเล่นกันได้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็มีมาตรการนะครับ ต้องฉีดวัคซีนให้ครบสองเข็มก่อนนะครับ ถึงจะเข้างานได้นะครับ สำหรับผู้ประกอบการนี่ก็ต้องไปตรวจ เอ ที เค นะครับ ผมตรวจมาแล้วนะครับ แหย่จมูกนะครับ ผ่านนะครับ <laughs> นี่ครับ เราจะมาดูนะครับ ลูกห่านนะครับ สามตัวครับ เนี่ยครับ ออกมาสามตัวแล้ว นี่ก็มีฝนตกหน่อยนิดหน่อย เนี่ยครับ ลูกห่านเขาโตนะครับ สามตัวครับ ลูกห่านน้อยเห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือห่านหนึ่งสัปดาห์นะครับ หนึ่งสัปดาห์จะโต ประมาณนี้ครับ ก็สามารถที่จะเดินทางได้แล้วนะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้ ถ้าลูกค้าคนที่ติดต่อผมมาไม่เอาผมเดี๋ยวผม เดี๋ยวผม ขายให้นะครับ สามตัวหนึ่งพันบาทนะครับ ตัวละสามร้อยไปครับ สามตัวเก้าร้อยครับ ปกติผมจะขายห่านขาวเนี่ยสามร้อยห้าสิบนะครับ แต่ว่าถ้าใครเหมาหมดเนี่ยผมให้สามร้อยนะครับ นี่ตัวนี้ยังโดดขึ้นไม่ได้ตัวเล็กนะครับ ออกทีหลังเขาประมาณสองวันนะครับ นี่ครับโตไวเหมือนกันนะครับห่านนะครับ ดูครับ แล้วยังเหลือรังนี้นะครับรังนี้อีกรังนึงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ตรงนี้อีกรังนึงกำลังฟักอยู่นะครับ น่าจะออกเร็วๆนี้ไล่เลี่ยกันครับ เดี๋ยวผมอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับห่าน ก็วันนี้นะครับ ผมจะถามลูกค้าที่เขาเขาบอกว่าเขาจะเอานะครับ ที่อยู่พิจิตรนะครับ เขาจะเอาแล้วก็ ถ้าเขาเอาผมก็ส่งมอบนะ ถ้าเขาไม่เอานะครับ ใครสนใจก็ทักกันมาได้เลยนะครับ ทักสอบถามกันมาไว้ก่อนได้นะครับสามตัวครับ ตัวละสามร้อยนะครับห่านนะครับ ก็ราคาประมาณเนี้ยครับห่าน อย่างตัวตัวใหญ่เนี่ยก็ขายตัวละแปดร้อยนะครับ ตัวใหญ่ คือต้องเข้าใจว่าเราเลี้ยงเนี่ยกว่าเขาจะโตนะครับ ประมาณแปดเดือนกว่าจะไข่นะแปดเก้าเดือนนะครับ ก็ต้อง มีค่าอาหารค่าอะไรบ้างครับ ตัวโตทำไมผมถึงขายแพงมีบางที่เขาขายสองสามร้อยก็มีนะครับ อันนั้นคือห่านแบบเขาเกรดเลิกเลี้ยงนะครับ เขาเลิกเลี้ยงแล้วเขาขายได้นะครับ แต่ผมยังเลี้ยงอยู่ ผมว่าบำรุงดีนะครับ ไปครับ เราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างครับ ฝนตกนะครับโอ้โห นี่อยู่ข้างนอกนี่อีกตัวห่านครับ ตัวผู้ครับ น่าจะตีกันครับดูครับ นี่ ดูครับงัวควายอยู่ตรงนู้นครับฝนเน่าโหหมอกครับหมอกหมอกหมอกลง ไปครับ ไปทางนู้นครับโอ้โห เนี่ยครับเปียกหมด เดี๋ยวดูพาไปอัปเดตข้างหน้าครับพาไปอัปเดตข้างหน้ามีเป็ดอีเหลียงมาดูตรงนี้นะครับ เป็นพวกเป็ดบาร์บารี่นะครับเป็ดบาร์บารี่นี่ไม่กลัวน้ำนะครับเขาจะออกมาเล่น เล่นน้ำฝนนะครับ แล้วก็ดำน้ำดำผุดดำโผเพื่อจิกไซส์นะครับ จิกไซส์แต่งตัวนะครับ แต่งขนเขานะครับเนี่ยเป็ดบาร์บารี่ประมาณสิบกว่าตัวนะครับ อยู่ข้างนอกเนี่ย ก็มีบางตัวเริ่มไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดต ข้างในนะครับ มีไข่เป็ดบาร์บารี่ที่เขาแอบเข้าไปไข่นะครับ แล้วก็จะพาไปชมลูกไก่น้อยนะครับ ที่สามารถที่จะแบ่งได้แล้วนะครับ ก็จะออกเดินทางวันพรุ่งนี้นะครับ ใครสนใจวันนี้ก็ติดต่อสอบถามมาเข้ามาได้นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราพาไปชม เป็ดอี้เหลียงนะครับก็เหลือประมาณหกตัวนะครับเพราะว่าผมแบ่งให้เพื่อนผมไปแล้วนะอีเหลียงน้อยนะครับก็เหลือหกตัวนะครับ ก็ที่มันเยอะๆคราวที่แล้วนะครับเพื่อนผมแบ่งไปแล้วนะครับผมของผมบอกว่าผมมีหกตัวนี่ครับเขาเพื่อนผมแบ่งไว้ให้หกตัวนะครับ ก็กะว่าหกตัวนี้จะเลี้ยงไว้นะครับก็คือว่าผมก็อยากจะมีเป็ดอี้เหลียงไว้ที่ฟาร์มนะครับสักห้าหกตัวนะครับ เดี๋ยวเราติดตามชมนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ <laughs> ว่าจะมีใครมาเหมาหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมอยากเลี้ยงนะครับเดี๋ยวเก็บไว้ดีกว่าครับ ขอเก็บชุดนี้ไว้นะครับชุดที่แล้วก็ปล่อยไปหมดแล้วนะครับนี่ครับ ไปครับเรามีลูกไก่นะครับที่จะแบ่งแล้วก็เดี๋ยวพาไปดู ห่านที่เขาเข้าเอยเป็ดบาร์บารี่นะครับที่เขาเริ่มไข่เขาเข้ามาไข่ไปข้างในนะครับไปดูครับครับพ่อแม่พันธุ์ก็อยู่ข้างในนะครับเขาก็ไม่เปียกฝนนะครับเนี่ยครับเขาก็มีการสาดกันลมนะครับ แต่ว่าถ้าเขาอยากออกไปข้างนอกก็มีรูออกนะครับเนี่ยครับออกไปข้างนอกตรงนี้ครับ บาพลีครับไข่ดีครับช่วงนี้ เนี่ยครับเขาไข่อยู่ตรงนี้ครับเป็ดบาร์บารี่นะครับเดี๋ยวจะพามาดู นี่อยู่ตรงนี้ น่าจะเริ่มฟักหรือเปล่าเนี่ยครับ โอ้โหผมเปิดแฟลชให้ดูมันออกจะมืดนะครับ ไหนดูดิเนี่ยครับ โอ้เต็มเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดฟองนะครับเนี่ยครับไข่เป็ดบาร์บารี่ เดี๋ยวเรามาส่องเชื้อดูกันนะครับคลิปหน้านะครับว่าจะมีเชื้อหรือเปล่านะครับเนี่ยแอบฟักอยู่นี่ครับ แล้วก็ลูกไก่นะครับนี่ครับ ลูกไก่เรามีแบ่งนะครับนี่ บาพีมัดล็อกนะครับโรดไอแลนด์เลสนะครับแล้วก็ พวก ออสตรอปนะครับอันนี้จะแบ่งแต่รุ่นใหญ่นะครับรุ่นเล็กไม่แบ่งแล้วนะครับรุ่นเล็กแบ่งแต่รุ่นนี้ครับสามสัปดาห์นะครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับสามสัปดาห์หนึ่งร้อยนะครับ สามสัปดาห์หนึ่งร้อยประมาณเก้าสิบหนึ่งร้อยนะครับประมาณนี้ครับ ถ้ามันเกินสามสัปดาห์ไปก็คิดตัวหนึ่งร้อยนะครับแต่ประมาณนี้ตัวละเก้าสิบนะครับใหญ่แล้วครับรอดแน่นอนนะครับตัวโตแล้วครับเนี่ยครับ บาพลีนะครับรถแดงนะครับรุ่นนี้ครับแปดสิบบาทนะครับ อยู่ที่แปดสิบเก้าสิบนะครับเล็กฮอนนะครับ ออตโตล็อปนะครับออตโตล็อปรุ่นนี้ครับสองสัปดาห์นะครับสองร้อยครับไม่แพงนะครับ ครับเนี่ยครับใครสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ ครับวันนี้ก็พามาอัปเดตลูกห่านน้อยนะครับสามตัวนะครับเดี๋ยวผมจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวถามเขาก่อนว่าเขายังจะเอาอยู่ไหมนะครับ แต่ปกติแล้วผมผมก็ไม่ได้รับจองนะครับก็คือว่าผมผมบอกว่า อีกสัก ห้าวันรอให้เขาโตก่อนแล้วผมจะส่งแล้วผมจะติดต่อไปนะครับเพราะว่าคราวที่แล้วนะเขาติดต่อมานั่น ลูกห่านมันยังเล็กนะครับเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวถ้าถ้าเขาไม่เอาก็ใครสำรองไว้ได้นะครับสำรองติดต่อสอบถามไว้ก่อนได้นะครับ เนี่ยครับลูกไก่ก็เหมือนกันนะครับถ้าส่งก็ส่งวันพรุ่งนี้นะครับส่งวันพรุ่งนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปสามวันนะครับเพราะว่าติดงานขายของนะครับช่วงนี้เราต้องทำมาหากินก่อนนะครับ ครับ <laughs> ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับผม